สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีแม่วัวท้องใกล้คลอดแล้วก็ วัวสาวพร้อมผสมหนึ่งตัวนะครับ เป็นวัวท้องใกล้คลอดก็เป็นแม่สีขาวนี้นะครับ นี่ ก็แปดเดือนกว่าแล้วนะครับ อีกหนึ่งเดือนกว่าก็จะคลอดนะครับ ทับตัวนะครับ ตัวนี้ทับตัวขาถกขาถอนไม่มีครับ <coughs> ตัวนี้นี่มี โดดเด่นในเรื่องความยาวของลำตัวแล้วก็ลึกนะครับ ความยาว ลำตัวที่ลึก นี่ ท่านใดที่เกี่ยวข้าวเสร็จครับตัวนี้เอาไปปล่อยตามทุ่งนาครับ ปล่อยตามทุ่งตามนานี่ กินหญ้านี่ไม่เลือกครับดูปากใหญ่ปากกว้างตัวนี้ทำวัคซีน lumpy skin เรียบร้อยนะครับตัวนี้ ฉีดสี่สิบห้าองศาเลยครับ ท้ายสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ ท้ายสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าลำตัวยาว ตรง ลูกสามในท้องครับทับตัวนะครับ นี่ ท่านใดที่จะเอาไปพัฒนาต่อยอดครับ พวงหางใหญ่ สวยครับนี่ ขาถกขาถอนไม่มี ลำตัวยาว ลึก ชีด กระชับดีครับ อ่า ดูดูพวงหางครับนมก็เริ่มลงแล้วนะครับ ลูกสามในท้อง นี่ เลี้ยงง่ายครับเชื่องครับ สูงร้อยสี่สิบห้านะครับ อืมดูครับ เอาไปเลี้ยงสัก เดือนนิดๆแล้วครับคลอดแล้วเดี๋ยว นี่ ทับตัว ตัวนี้เปิดไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท นี่ครับสนใจก็มาดูตัวจริงอยู่ที่บ้านเขาดินใต้ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด ครับ วัวที่เชื่องครับตัวนี้ปากกว้างแบบนี้นี่รับรองกินหญ้านี่ไม่ผิดหวังครับ นี่ เราไปใส่พวก ชาโลเล่ เหมาะเลยครับตัวนี้ ดูครับกีบเท้าข้อเท้าดีหมดครับตัวนี้ นี่ ดูครับดู ข้อเท้า กีบเท้าครับ แล้วก็ชีสนมครับ นู่ นี่ครับชีสที่สวยนะครับชีสลักษณะแบบนี้ชีสที่สวยมาก เฉียงสี่สิบห้าองศา เกือบเกือบร้อยสี่สิบห้าแหละครับตัวนี้ ก็เอาไปปล่อยนี่ ยังง่ายเลยครับเชื่องเลยครับดูครับ เดี๋ยวไปดูแม่สาวพร้อมผสมอีกตัวครับเป็นตัวสีแดง โน่นครับอยู่ฝั่งโน้นครับ อยู่ฝั่งโน้น ตัวนี้เป็นวัวสาวแดง หนังหนาลำตัวลึกท้ายร้อยยี่สิบห้านะครับ เป็นวัวครบเครื่องเครื่องโบ๊ทครับ นี่ พร้อมผสมนะครับ อาจจะตื่นตื่นกล้องหน่อยหนึ่งครับ นี่ นี่ครับ วัวที่ลึกครบเครื่องเครื่องโบ๊ทครับ ย้อนแสงครับ แดงโบ๊ท ครบเครื่องเครื่องดำ นี่ ออกสีแดงๆครับตัวนี้เปิดไว้ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทครับพร้อมผสมครับ ลำตัวเด่นก็คือหนังหนา ลึกครับ ตื่นกล้องหน่อยครับ ครับเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว นี่เดี๋ยว นี่สองหมื่นแปดพันบาทครับ มีลักษณะที่หนังหนา ท้ายร้อยยี่สิบห้า สองหมื่นแปดพันบาท อาจจะตื่นกล้องหน่อยครับ ตัวนี้อาจจะ ค่อนข้างที่ ลำตัวที่ลึก ชีดกระชับ แข้งขาก็ดีหมดครับพร้อมผสมเลยครับเป็นวัวสาวที่ไม่เคยมีลูกครับ เครื่องโบ๊ทดีมากครับ เปลี่ยนกล้องหน่อย ก็ยังไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับ สองหมื่นแปดพัน บาทครับ ยกคู่ เจ็ดหมื่น นะครับ ยกคู่ เจ็ดหมื่น มารับหน้าคอกเลยนะครับ ครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ